อืม นี่ไงตายแล้วช่าตัวนี้สีสวยมากเลยนะครับนี่ช่า นี่ พีค็อกแบสทอด สุดยอดรสชาติเป็นไงไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ไม่เคยกินด้วย ลองเลยดิ ครั้งแรกนะไม่เคยกินเลยเนี่ย เนื้อแม่งเป็นแบบ สวัสดีครับพบกับผมตุ้ม ที เอฟ นะครับหลังจากที่ห่างหายไปสักประมาณสักสามสัปดาห์นะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนตกนะครับแล้วตกทุกวันจริงๆนะครับวันไหนอากาศดีเช็คน้ำดีๆนะฮะเตรียมอุปกรณ์ซะอย่างดิบดีนะครับเช้ามาฝนตกไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปเลยครับช่วงนี้และสองสัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็ได้รับวัคซีนเข็มที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าเวลาเราได้รับวัคซีนนะครับภูมิเราจะตกก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะอยู่บ้านนะครับเพื่อให้ร่างกายมันเริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นเวลาผ่านมาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์หลังจากได้รับวัคซีนนะฮะก็ตอนนี้รู้สึกว่าพร้อมที่จะออกถ่ายคลิปแล้วครับล่าสุดนะครับนบีนะครับเพื่อนผมนะครับก็เพิ่งจะชวนผมไปตกปลานะครับคือเขาชวนไปลองตกปลาเก๋านะครับปลาเก๋าที่แนวกันคลื่นระยองนะฮะก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเกมที่ผมยังไม่เคยตกนะครับก็อยากจะไปลองดูเหมือนกันนะครับเห็นเขาบอกว่าตกยากนะฮะและอาจารย์บีนะครับก็บิวทุกวันเลยนะครับส่งรูปส่งอะไรมาเต็มเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเขาบิวยังไงนะครับนี่ครับอาจารย์บีนะครับส่ง รูปมาบิวนะฮะนี่ครับบอกว่าโอ้โหช่วงนี้กัดดีว่ะผมก็ด้วยความที่เป็น yes man อยู่แล้วนะครับยังไงก็ไปอยู่แล้วนะครับก็จัดไปไปดิโอ้โหนี่ตารางน้ำก็มานะครับขึ้นน้ำลงมาครบเลยนี่บิวผมเต็มที่นะฮะผ่านไปไม่กี่วันนะครับส่งรูปมาอีกแล้วนะครับสักพักผมก็ถามว่ามีหม้อไหมครับมีเตาไหมถ้าตกได้ปลาเก๋าก็อยากจะทำแบบเอามาทำข้าวต้มนะฮะนี่ส่งรูปหม้อมาให้ดูด้วยเตรียมให้พร้อมยังไงต้องให้ไปแน่นอน ส่งมาอีกแล้วครับนี่ดูโอ้โห ยังไงก็ต้องไปนะฮะนี่หมาย location ที่เราจะไปตกนี่ก็จะเป็นแนวกันคลื่นนะครับนี่ที่เขาส่งมาให้ผมดูนะฮะ ผมก็รู้สึกว่าถ้าบิวมาขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องไปละฮะก็ด้วยความที่ว่าผมไม่ได้ตกปลามาสองสัปดาห์นะครับเดี๋ยวจะเตรียมความพร้อมอุปกรณ์ก่อนนะครับหยอดน้ำมันตามพวกลูกปืนพวกอะไรเงี้ยครับเพราะทำจะทำให้การตีเหยื่อมันก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเวลาเราไม่ได้ใช้รอกนานก็ต้อง maintenance นิดหนึ่งนะฮะน้ำมันที่ผมใช้ก็จะเป็นน้ำมันนี่ครับของวิสานะครับสองตัวนี้แหละครับเวลาเราใช้กับ หยอดพวกลูกปืนพวกอะไรอย่างนี้นะครับก็จะทำให้รอกมันตีดีขึ้นนะครับรอกก็ที่จะใช้ก็จะมีทั้งหมดเอาไปสี่ตัวนะครับก็จะเป็นมีทาทูล่านะครับมีอันนี้ก็จะเป็นอัลฟานะครับอัลฟาเอ่อ ซี ที นะครับพอดีเพื่อนบอกว่ามีหมายพีคอกด้วยนะครับผมก็เลยเตรียมตัวนี้ไปเล่นนะฮะแล้วก็นี้อากาศว่าไปเล่นเน้นปลาเก๋านะครับก็จะเป็นสตรีท A ที่ผมใช้เนี่ยแหละครับอันนี้ก็จะเป็นซีเรียลรอบสิบนะครับเหยื่อก็ไม่มีอะไรมากก็เอาไปพวกประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวก็จะเตรียมพวกเหยื่อปลั๊กไปด้วยนะครับคันก็ก็จะเอาไปสักสี่คันนะครับก็จะเอาเวทโหดๆเนี่ยนะครับไปสองคันครับก็จะมี Rebellion นะครับกับแม็กก้านะครับแม็กก้าคันนี้ก็ weight โหดเหมือนกันครับสิบ ยี่สิบนะฮะ แล้วก็จะเอาคันอ่อนไปสองคันนะครับอันนี้คันกะว่าไปเล่นตีพวกปักพวกอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนผมก็จะมารับนะครับแต่เช้านะครับผมก็เดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์ให้เสร็จแล้วก็เตรียมเสื้อผ้านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลุยกันนะครับเป็นทริปอ่าสามวันสองคืนนะครับยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับผม
เนี่ยตามกองอย่างเงี้ยแหละแต่คือเอากองที่แบบมันลงไปในทะเลเยอะหน่อยกองพวกนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
เขาศึกเขาศึกษาข้อมูลเขาแน่น
เออ เขาส่งรูปมาบิวทุกวันเลย เฮ้ยแม่งโดนอีกแล้วว่ะปลาเก๋า
เออ อะไรต้องให้รู้
มีกระพงด้วยนะส่งรูปกระพงมาบิวกูด้วย
เออไอ้เหี้ยมันก็ส่งให้กู
แบบให้รู้ไงว่ามันมีของนะมีตัวนะ
เออ
วัตถุดิบตามหาวัตถุดิบ
นี่ถึงจุดหมายนะครับอาจารย์บีนี่ลงไปจั่วกันเลยนะครับสภาพบรรยากาศก็ฝนเพิ่งตกนะครับตอนนี้ก็ฟ้ามันก็จะครึ้มๆนิดนึงก็ดีครับไม่ร้อนไม่มีแดดอย่างนี้นี่ผมชอบเลยครับผม สวัสดีครับ
นี่มาไกลไหม
อ๋อครับลองเปลี่ยนแนวดูบ้าง วันนี้เงียบเลยเหรอ
ใช่น้ำมันลงเยอะ ไม่แน่น้ำขึ้นอาจจะดี
วันนี้น้ำขึ้นกี่โมงครับ
เนี่ยเริ่มไหลขึ้นแล้วครับ
ไม่เคยโดนเลยอยากมาลอง
สวน ฝั่งนู้นเขาได้ได้ปลาแล้วปลากา
มันต้องเดินเหยื่อช้าเดินเร็ว
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้เหรอกกจะหยุดอย่างเงี้ยเหรอเลื้อยไปเลื้อยมาอย่างเงี้ยใช่ไหม วันนี้ก็ย้ายหมายแล้วนะครับมาอยู่กันตรงที่แนวกันคลื่นนะครับหาด พี เอ็ม วาย นะฮะกองหินมันมีเยอะมากนะครับเราก็จะลองไล่ๆไปเรื่อยๆดูนะครับไม่รู้ว่าจะโดนกองไหนนะฮะแต่เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูของมันนะครับอาจจะโชคดีก็ได้นะฮะเดี๋ยวนี้ผมเปิดเกมด้วยเท็กซัสนะครับโดยการใช้ฟาลั่นนะครับนี่นะฮะ ระยะที่เราเน้นปลาก็คือปลามันอยู่ตามกองเนี่ยแหละครับ โอกาสติด มีสูงนะฮะ ไม่ใช่ติดปลานะครับติดหินนะฮะ เพราะนั้นตอนที่เราเน้นตัวนะครับก็ต้องเสี่ยงนิดหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ไล่มาประมาณ กองที่สามแล้วนะฮะ เงียบอยู่เลยนะครับสามกองนี้ เขาบอกว่าน้ำมันใสไปนะครับปลามันปลาเก๋ามันจะกัดดีแต่น้ำขุ่นๆนะครับแล้วก็คลื่นแรงๆนะตอนนี้น้ำมันนิ่งแล้วก็ใสนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงสี่สิบนะฮะ น้ำตายอยู่ครับน้ำยังไม่ขึ้นนะครับ มันก็จะมีโอกาสได้ลุ้นอีกทีก็คือเป็นช่วงเย็นๆเลยนะฮะเย็นๆก็บอกสี่โมงนะให้ลองมาไล่ถ้าเราปลาเก๋าก็ลองมาลุ้นตรงนั้นอีกทีนะฮะ เวลาเจอ action ของฟ้าลั่นก็ยกแล้วก็ปล่อยนะครับ ยกแล้วก็ปล่อยนะครับ ให้ ส่วนที่เป็นปีกของฟ้าลั่นนะมันทำงานนะฮะ โดยการสร้างคลื่นน้ำนะฮะ อืม
อะไรอะไร เข้ารู้เหรอ ฮะ
นี่ไงได้แล้วเชี่ย
ไอ้เหี้ยดูไอ้อุก
ไอ้อุ๊ก โอ้ ไม่ใช่โดนปลาเก๋านะครับโดน ปลาอะไรนะ
ยาดุก
หญ้าดุกนะฮะ
อ่าถือว่าไม่แห้ว อืม
นั่นแหละมันจะมีเงี้ยงอยู่ไว้บี
เออเสียวอะ
ตรงหลังหลังอันนี้มันอะโหนี่มาตัวแรกก็ ผิดคิวไปแล้วนะฮะเป็นหญ้าดุกนะครับปลามีพิษชนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่ากัดฟ้าลั่นนะฮะ
ไอ้นี่ไม่ แต่ไม่ธรรมดาอยู่นะ
เออใส่ได้ใส่ได้อยู่นะ
เป็นไงสัมผัสก่อนตอนกัดเป็นไงครับ
เฮ้ยอารมณ์แม่งเหมือนเก๋าแต่แรกกะว่าเก๋าเว้ยแม่งกัดแบบปึกปึกปึกนี่ก็เลยแบบส่งแป๊บนึงแล้วก็วัดเลยอะ
โอ้วัดทะลุกะโหลกเลย
หย่อนเข้าไปไงหย่อนแล้วแบบ
ยกอะ
เออโยกโยกโยกแม่งกัดปึกปึกปึกกูเอาแล้วงานเนี้ยโอ้โหพยกไมค์ทีแม่งกรี๊ดเลย
กินได้วะ
กูมันน่าจะกินได้วะแต่ว่ามันต้องเหมือน
ต้องแบบมีวิธีการทำนะ
เออกูว่าเนื้อมันน่าจะนุ่มเว้ยเห็นญี่ปุ่นแม่งชอบกินกัน ย้ายนะครับน้ำตื้นไปนะครับน้ำลงเยอะจัดซึ่งคาดว่าน่าจะไม่มีปลาอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะย้ายนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนแผนในการตกปลาเก๋านะครับไปตกพีค็อกแบสแทนนะครับอากาศถือว่าดีครับแต่ว่า น้ำยังไม่โอเคนะฮะยังไม่ได้ระดับที่ ปลาเก๋าจะเข้านะฮะ เนี่ยเดี๋ยวลองไปลุ้นพีค็อกแบสดูเลยครับผม เฮ้ย เอาขึ้นเอาขึ้น โอ้โห เฮ้ยไหนไหนดูหน่อยหน่อยหน่อยโหนี่ครับพีค็อกแบส
บอกแล้วมีตัว
โดนแล้วเหรอ โอ้โหมีคนโดนอีกแล้วนะครับ เฮ้ยไซส์ดีแล้วว่ะ
ใหญ่ครับเริ่มใหญ่แล้ว
ตัวนี้น่าจะมี สามสี่ขีดโหนี่ปลาเอเลี่ยนนะฮะ
แต้มสองครับแต้มสอง
ตรงไหนวะเนี่ย
โอ้โหมันขึ้นเป็นฝูงเลย ไปตีดิ เออขึ้นเป็นฝูงเลย
อืมแล้วตอนนี้ฝนมันก็ตกด้วยดิ เอาวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยฝูงไปไหนแล้ววะ นี่ผมจะลองไปเน้นตรงแนวต้นไม้นะฮะ นี่นี่ตรงหลังหลังที่มันเป็นน้ำไหลๆเนี่ยครับ แนวหญ้าจะมีปลาซุ่มอยู่นะฮะ ถ้าเป็นกระสูบนี่ได้ลุ้นนะครับ
ไปขึ้นรถก่อนดีกว่าปะโอเคครับเดี๋ยวผมเข้ารถก่อน
แต่กูว่านานตก
น่าจะหยุดอยู่ น่าจะมี
ลื่นปะวะ
เลื่อนเลื่อนเลื่อนระวัง
เสื้อ โอเค มาตอนนี้ น้ำขึ้นแล้วนะครับ หลังจากหลบฝนอยู่ที่บ้านประมาณสักชั่วโมงกว่านะครับตอนนี้ก็กลับมาเล่นปลาเก๋านะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับ ส่วนพายุลูกนี้นี่มาเร็วมากเลยนะครับนี่ เคลื่อนที่มาด้วยความเร็วเลยครับ น่าตกได้ไม่เต็มที่ผมว่าไม่น่าถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ เฮ้ยก้อนนั้นแม่งมาแล้วว่ะ ไล่มาแล้วบีแล้ว อันนี้ของจริงเลยเต็มเลยนี่กำลังมาแล้ว สรุปวันนี้ยังใส่ ปลาเก๋านี่ไม่น่าจะโดนนะเนี่ยวันนี้
มีสำรองสแปร์ข้าวต้มอยู่
เออเดี๋ยวก็คงได้กลับบ้านไปพักผ่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องลุยอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องหนีฝนแล้วครับ ฝนมาเร็วมาก พีค็อกแบส ครั้งแรกนะฮะกับการกิน พีค็อกแบส
ทำอะไรแดกครับท่าน
น่าจะทอดว่ะ เทียบกันหน้าหน่อย
คันหมึกไปเล่นดีกว่าไปปั่น
เตรียมทอดนี่ดูปลาเก๋า สุดยอดโคตรใหญ่อะ
ปัดไหมล่ะมาคุณทำให้ด้วย
เดี๋ยวปลาเก๋านะฮะเดี๋ยวผมจะปรุงนะครับเมนูข้าวต้มปลาเก๋านะครับรับรองคนอื่นไม่เคยกินแน่นอนเพราะว่าทำมาเนี่ยก็มีผมกินได้คนเดียว
ไงเอาก้างมาต้ม
ฮะ
เอาก้างมาต้มซุปเหรอ
เอาไปทอดก่อน
อุ้ยเหี้ยหนักกว่าเดิมอีก
เออ
นี่แหละเป็นชิ้นเป็นอันตัวใหญ่คำใหญ่
มาเอาปลาไปทอดก่อน เสร็จแล้วก็ เอาน้ำปกติใส่เข้าไป มันก็จะได้เป็นน้ำซุปปลาขึ้นมา แต่ที่ลองทำดูว่า ใช้ได้หลายปลาครับแต่ว่าไม่คาวด้วย พอปลามัน สุกโดยการ ผัด ก็จะช่วยลดความคาวได้ในระดับหนึ่ง
คือคือคือผัก
หอมป่ะพี่
เริ่มได้แล้ว นี่หัวปลามันก็จะเริ่มค่อนข้างจะเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ น้ำเปล่าลงไปนะฮะ เราก็จะได้น้ำซุป ที่ไปทำ ลวกจิ้มกับข้าวต้มปลา
เอาพี่น้ำปลาเลยอ่ะ
นี่คืออะไรครับ
นี่ปลาลวกปลาลวกปลาลวกจิ้ม
เมื่อกี้ผมแอบชิมไปแล้วแบบจ้าบแมน สุดยอด มันเด้ง ซะเหลือเกิน
ต้มรอบดึก
พอแล้ว พอแล้วมึง เนื้อปลาแน่นๆนะฮะ
เดี๋ยวมึงค่อยเขี่ยมัน
นี่เรียบร้อยแล้วน้ำซุปของเรา หอมมากอันนี้ข้าวต้มทำเป็นสไตล์ข้าวต้มแห้ง นะ แจ่ม นะ โคตรน่ารับประทาน ไป นะ
นี่ได้พี่ไฟประวานมา
ไหน
เนี่ย
อ๋อ
มีจุด
นี่อันนี้หัวปลานะฮะ นี่ข้าวต้มแบบว่าโคตรน่ากินอ่ะ นี่อันนี้ปลาลวกจิ้มนะเป็นปลาเก๋านะครับ ตีนหอย
ไอ้เหี้ยเนี่ย
แล้วก็อันนี้อันนี้รอขึ้นเขียง พีค็อกแบส
นี่เลยพี่เชื่อผม
อันนี้เชฟบีจะเป็นคนทอดนะฮะ
หัวระเบิด
พีค็อกแบสทอด สุดยอด
เดี๋ยวโรยเทียมหน่อย
เพราะว่าพี่ชายพี่ชาย
รสชาติเป็นไงไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ไม่เคยกินด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเนื้อมันจะรสชาติเป็นยังไงกัน
ถ้าน้ำท่วมกลับไม่ได้อะ
ทอดเทียมสวยงามนะ
สุดยอด พีค็อกแบส
ทอดเทียม
ลองเลยดิ ครั้งแรกนะไม่เคยกินเลยเนี่ย เนื้อแม่งเป็นแบบ นุ่มๆเหมือนปลานิลอะแต่ว่าไม่นุ่มเท่าปลานิล แล้วก็ละเอียดละเอียด
ยาเหมือนกระพงมีผสมกัน
เออกระพงก็คล้าย
นั่นแหละผสม
แต่ว่าไม่มีกลิ่น
ด้านไหมเนื้อด้านไหม ฟูอยู่ไหมหรือไง
ได้ได้ไหมได้ไหม
ฟูอยู่นะ ก็ได้นะ
กินกับข้าวคลุก ต้องลองเนี่ยลองดู
เออ ถือว่า
เหมือนแบบว่ากระพงกับปลานิลผสมกัน
ถือว่าจะศูนย์
สามกะโหลกครึ่ง
จะจะจะศูนย์พันไหมถามแค่นี้
ศูนย์พัน
ไม่ศูนย์นะ
ไม่ถูกหรอ
ไม่วิธีหาคนไม่เหมือน
ไม่ใช่หมายถึงว่า ต้องหามาเพิ่มไหม ก็ โอเคอยู่
ก็ ก็ดีเออ
อ่า
ปลายเลี่ยนนะ
อ่า
ตกได้ก็โซโล่ซะ
โอเค
ถือว่าอร่อย
อ่ะลองอันนี้คนตก
นี่ครับคนตกได้ครับ
คนตกได้นะฮะ
กินให้เต็มภาคภูมิ
เออ
ไข่ทอดวะแข็งชิบหาย
กูนี่แหละ เอากรอบไหมอ่ะ
บอกว่าทอดทอดแบบคนโบราณ
นี่ต้องราดพริกพี่หวานหวาน
คือมันเหมือนกระพงกับปลานิลนะ
อืมเนื้อมันแน่นกว่าปลานิลไงปลานิลมันจะนุ่มๆนี่มันจะแน่น
ใช่
แต่มันก็ไม่เท่ากับ
มันหลายปลารวมกันอ่ะ
เออ
แต่มันก็ไม่เท่ากับพง
อารมณ์เหมือนปลาดุกก็คล้ายๆ
ปลาดุกด้วย
เหมือนใบทอดมันก็มี
เออ
จริงไหม
ลองดู
ลองดู อะไรของมันวะ
นี่ครับ
โหพี่แข็งมากเลยอะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวตัวใหญ่
โอ้
เอากรอบไหมเหรอ
ต้องด่าคนทอดนะ
ร้อน
อ่า ความรู้สึกแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไอเนี่ยร้อน อย่าว่าถึงรสชาติเลยกูร้อน
ลองให้
ทำไมน้ำตาไหลวะ
เหมือนปลาทะเลอ่ะเขาราด
เออถ้าเกิดราดพริกอร่อยไหม
พริกหวานอ่ะ
กูเคยกินลุยสวนนะโคตรอร่อย
พริกพริกหวานอร่อยพี่
ถ้าทำราดพริกลุยสวนน่ะอร่อย
พริกหวานแบบที่แม่ผมทำอ่ะพี่บี
กูเคยกินลุยสวน
เออเออสามรส
ตีหรืออะไรปะ
คือเนื้อมันละเอียดเว้ยมันไม่ได้เป็นแบบแผ่นๆไม่ได้เป็นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ มันมันไม่มันมันไม่ติดกันอ่ะ
อร่อยอร่อย
มันแน่น
ไอ้ราดพริกไอ้สามรสซอสมะขามอะไรเงี้ย
ลองดิจะได้รู้
อร่อยอร่อยพี่
ไอคนทอดลองดู
เออคนทอดลองดิ
นี่นี่นะอร่อยอยู่
อืมแต่มันก็ไม่มันแบบปลาไม่ค่อยแบบมีความหวานเท่าไหร่
เออ
ต้องต้องราดพริกพี่เด็ดเลย
อืม แต่ถ้าเราทำแบบอย่างที่ว่าราดพริกนะกรอบๆอืม
มันหวาน
ก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ ก็ถ้ามีอีกก็แดกอีก
เออ
<laughs> แค่นั้นแหละง่ายดี
ก็ไปตก
อืมถามว่าดีดีกว่าปลานิลไหมมมันก็
พอได้พอได้ เฮ้ยแต่กูชอบปลานิลกว่าว่ะ
อืม
ถ้าเทียบกับปลานิลนะ
คราวหน้าให้ผมทำราดพริกป่ะ
เออราดพริกมา
แล้วไปคอนพี่ก็ไปจะตกนี่อย่างเดียวเลยของทอด
อืมไป
เออนี่ก็
ราดพริก
โอ้โห
หรือว่า
ไม่เหลือ
ถ้าไม่อิ่มก็
เกลี้ยง
แดกได้หมดอ่ะ
เดี๋ยวลองเอาเป็นปลั๊กนี่แล้วกันวาวๆหน่อย
ไม่มีนะ
นี่โอ้โห
จากฝั่งต้องต้องลุยหน่อยครับ
แจ๋วว่ะ นี่
ผม
หืม
หลุดบนฝั่งพอดี เอาไหมพี่
คือตีตีแล้วกอขึ้นมาเร็วๆเงี้ยเหรอ
เจอเจอแล้วก็ปั่นปั่นปั่นจะช้าพี่
อย่าช้าใช่ไหม
ช้าลังเลไม่เอา
โอเค
ตามหลายที่แล้ว
เฮ้ยต้องหาใหม่เว้ย
ต้องเจอเร็วหน่อยสังเกตแล้ว
เดี๋ยวจะลองใช้เป็นเหยื่อยางนะครับแนวนี้ เคาะเคาะเคาะดูนะฮะ นี่โดนแล้ว ชา นี่ โหปลดล็อกแล้วครับสีสวยเลยครับนี่
หน่อย
หกขีดได้อยู่ไหนนอนริมตลิ่งเหรอ
อาจ้า ใช่
เฮ้ยตัวนี้แม่งสวยวะ โอ้ย พวกมาใกล้ๆโหลหกเจ็ดขีดขึ้นอ่ะ
โลเลยนะแน่น
เฮ้ยตัวนี้ต้องอันนี้แล้วเนี่ย
ต้องต้องต้องทอด
ต้องทอดใหม่
พริกแล้วเนี่ย
เออราดพริกแล้วเนี่ย
สำเร็จครับ
รอเลย
หล่อเลยอ่ะ
สักลูกมาพี่มา ยืนรอหมดอ่ะ พี่เอาไหมเอาก็
นี่ไงโดนแล้ว ว้า โดนแล้วโดนแล้ว โอเคเอ้ยมีไซส์อยู่มีไซส์อยู่ เอ้ย โดนแล้วโดนแล้ว ชว้า ยา โอ้ย กดจนได้นะครับโอ้โหนี่มันอยู่กันเป็นคู่จริงๆนะครับ คุยตัวนี้สีสวย ตัวนี้สีสวยมากเลยนะครับนี่ จ้า นี่ นี่ปลาคู่เลยนะครับ โอ้โหเรียบร้อยปลดล็อก
ทั้งฝนทั้งแดดทั้งโอ้โหสารพัด
ก็คือว่าตอนนี้ผมก็เริ่มพอจะจับทางได้แล้วว่ามันอยู่ยังไงนะฮะ
ใช่
แล้วก็เย็นนี้ก็คงได้กินมันแน่นอนนะครับ พีค็อกแบสทอดนะฮะ
อำเภอแกลง
สวยว่ะ แต่ของจานบีแม่งใหญ่ว่ะ โอ้โหแม่ง